สวัสดีค่ะ This is Pear ค่ะ คลิปนี้แพรก็จะมาแต่งหน้าด้วยเครื่องสำอางจากเซเว่นนะคะ คือไม่ได้ทำประมาณแบบหลายเดือนมากจนเกือบปีนะคะ คลิปล่าสุดก็คือคลิปนี้เลยหลายเดือนมากๆแล้ว ในเซเว่นเนี่ยมีเครื่องสำอางที่แบบว่าอัปเดตใหม่เยอะแยะมากเลย ก็เลยแบบอืมจะเอามาแต่งให้ดูนะคะ แต่ว่าก่อนไปดูคลิปนี้เหมือนเดิมยังไงแพรฝากทุกคนช่วยกดไลค์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แพรด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันเลยค่ะ มาค่ะขั้นแรกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ cushion กันเลย คือแพรเพิ่งไปกดสิวมาเมื่อวานนะคะ หน้าแบบบางจุดก็เลยอาจจะแบบดูแดงๆนิดนึง แต่ว่าดูดีมากเลยนะ คือปกติถ้าเกิดกดสิวมา วันต่อมาคือหน้ามันจะแบบแดงเป็นแผลจนถึงขั้นไม่สามารถแต่งหน้าได้ แต่ว่าอันนี้มันแบบโอเคมากเลย อันนี้แพรไปกดที่เซเว่นเดย์คลินิกมานะคะ มาจ้าเดี๋ยวขั้นแรก อันนี้คือแบบมาเป็นถุงๆเลยนะ มาเดี๋ยวเริ่มกันที่อย่างแรกเลยก็คือ cushion ค่ะ นี่คือ cushion RAN จ้า แพรไม่รู้มาก่อนว่า RAN อ่ะเขามี cushion แบบเป็นซองด้วย เพราะว่าแพรมีแบบตลับ แล้วพอเข้าไปเซเว่นแล้วเจอแบบเอ้า มีได้หรอ ก็หยิบอันนี้มาเลยนะคะ มันเป็นอะไรที่เรารู้ว่ามันดีอยู่แล้ว ก็เลยจะเอามาใช้ อ่ะแพรก็จะใช้พับ cushion นะคะ แตะไปที่เนื้อ cushion ของเขาแล้วแพรก็จะปุ๊บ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 เลย อันนี้คือแบบแพรจะแปะไว้ตรงรอยสิวทิ้งไว้ก่อน เฮ้ยดูคนดูดิ เห็นป่ะมันปกปิดดีมากอะ เนี่ยนางดีมาก คือได้งานผิวสวยแล้วก็ดูดิปกปิดด้วยอะต่อไปเดี๋ยวก็เอามาบิวเพิ่มบริเวณรอยสิวนี่ ก็ใต้ตาด้วยนะคะหน่อยๆอ่ะลง cushion เสร็จแล้วนะคะ หน้าเนียนเบอร์นี้เลยนี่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  แล้วคือแบบทุกคนแพรรู้อยู่แล้วว่ามันไม่ต้องใช้คอนซีลเลอร์แล้ว เพราะฉะนั้นแพรก็ไม่ได้ซื้อคอนซีลเลอร์มาด้วย ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราจะมาลงแป้งกันนะคะแพรแดนนี่เลยแป้ง Srichand ค่ะ กระปุกจิ๋วๆอย่างนี้ ราคาน่ารัก อันนี้คือ Srichand Bare to Perfect Translucent Powder นะคะ เป็นแป้งฝุ่นไม่มีสี ชุบ เอา เอามาทาที่หน้าได้เลย แป้งเขาเนื้อแบบเนียนละเอียดมาก ข้อดีของการใช้แป้งฝุ่นที่ไม่มีสีนะ มันก็จะไม่รบกวนสีของพวกแบบ cushion หรือว่ารองพื้นของเรานะ สามารถใช้ได้ทุกเฉดสีผิวเลย นี่หน้าเนียนสวยใสเป็นไงล่ะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเขียนคิ้วกันแพรจะใช้นี่เลย Browit นะคะ Multiverse eyebrow palette เบอร์ ศูนย์หนึ่ง นะคะ cosmic latte ค่ะ นี่ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะมีแบบสีเอาไว้ไฮไลท์ด้วย แล้วก็เขียนคิ้วได้ด้วยนะคะ แพรจะใช้สีนี้เอามาเขียนคิ้วเพราะว่าแพรไม่อยากให้คิ้วมันดูเข้มจนเกินไป โอ้ยเออเนื้อของเขาก็คือเขียนง่ายนะ เอาจริง ต่อไปแพรจะใช้นี่เลยของ RAN นะคะ RAN Fix and Lift Brow Mascara ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ทั้งคิ้วแล้วก็ปัดมาสคาร่าแบบขนตาได้ด้วยนะคะ อันนี้มันจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ หัวแปรงจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวแพรขอแบบเช็ดออกนิดนึงนะ เพราะว่ามันดูแบบมันเยอะๆอะ นี่ โอ้ขนคิ้วตั้งมาก ขนคิ้วตั้งไม่ไหวอู้ <laughs> นี่เป็นไงคะเลิศแพรจะใช้ palette ตาของ Merrez'ca ตัวนี้นะคะ นี่ อันนี้คือสามารถใช้ได้ทั้งตาแล้วก็แก้มนะคะ นี่มีแบบว่าสีเอาไว้ให้ปัดแก้มด้วยเข้ากันสุดๆ แพรจะใช้สีนี้นะคะ เป็นสีแบบออกแนวชมพูอ่อนๆ เอามาทาบริเวณทั่วเปลือกตาเลยนะ มันก็จะดูเป็นแบบสีชมพูละมุนละมุนเนาะ ต่อไปนะคะใช้สีนี้ อันนี้คือแพรจะเอามาทาตรงแบบชั้นตาที่สองอย่างนี้ แล้วก็ขอบตาล่างนะคะ แล้วก็ตรงหัวตาด้วยนิดนึง ต่อไปเขามีสีแบบ glitter มาด้วยเห็นไหม เดี๋ยวแพรจะใช้ glitter สีนี้นะ เอามาทากลางเปลือกตาค่ะ อุ้ย glitter เขาสวยมากเลยเนาะ ต่อไปกลับมาที่ palette Browit อันนี้นะ คือแพรจะเอาสีเข้มของเขาอะเอามาทำเป็นอายแชโดว์สีนี้ค่ะ แพรจะเอามาเขียนแบบว่าตรงเนี้ย เป็นเส้นนำอายไลเนอร์นะคะ แล้วก็ตรงนี้ หัวตา อย่างนี้นะคะ ให้ตามันดูแบบมีมิติปุ๊บ ก็ตรงนี้นะคะ คือเว้นตรงกลางตาไว้อะสีน้ำสีน้ำตาลเข้มอะ อย่างนี้ อืม สวยเลย แล้วแพรก็จะใช้สีขาวอันนี้นะคะ เอามาทาแบบเติมเป็น dolly eye ตรงตาล่างอะ ต่อไปค่ะ เดี๋ยวใช้สีนี้นะคะ เอามาปัด shading จมูกค่ะ อ้าวฝนจะตกอีกแล้วอะไรอ่ะ แล้วก็กรอบหน้านะคะใช้สีเดิมเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะโดนสีกลางสีอันนี้ไปด้วยนะแล้วก็แบบไม่เป็นไรปัดเบาๆ ต่อไปค่ะ palette Merrez'ca นี่เอามาปัดแก้มค่ะสีเขาก็จะแบบว่าออกส้มๆอมชมพูพีชนะบริเวณที่ปัดก็คือปัดอย่างนี้ ต่อไปข้ามไปข้ามมาลืมนู่นลืมนี่เนาะแพรลืมกรีดอายไลเนอร์แล้วก็ปัดขนตานะเดี๋ยวแพรจะใช้อายไลเนอร์ของอันนี้เลย Inn Beauty นะคะเขาก็จะเป็นแบบว่าอายไลเนอร์ที่สามารถเขียนชัดเขียนง่ายแล้วคือหัวของเขานะดูดิมันแบบ หัวเล็กมากก็ทุกคนตวัดง่ายมากนี่อายไลเนอร์นะคะทรงที่เขียนก็คือเขียนตามนี้เลยนะที่เราแบบกรีดไว้ตอนแรก ต่อไปนะคะเรามาดัดขนตากันแล้วก็ปัดมาสคาร่าค่ะ มาสคาร่าค่ะใช้ของ RAN เมื่อสักครู่เลย แพรว่ามันไม่ค่อยเห็นว่ะแต่ว่ามันแบบว่าเออปัดคิ้วอะโอเคนะแต่ว่าดีนะซื้อมาเสริมซื้อมาเผื่อใช้อันนี้แทนดีกว่าปัดมาสคาร่า Maybelline แค่แดนในเซเว่นมีแบบสองซอง อ่ะทีนี้ล่ะสะใจขึ้นเยอะ ต่อไปนะคะยังมี product ที่แพรแบบอืมตกใจว่าอุ้ยในเซเว่นมีอันนี้ด้วยหรอ Blow It นะคะ Holiday Eye Glitter ค่ะสี Pink Glow เขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนี่ มันจะเป็นแบบว่า glow glow pink pink แพรจะเอามาเติมหัวตาล่างค่ะ แล้วก็เติมตรงนี้ด้วย ชุบชุบ ตรงกลางเปลือกตา โห วิงมากแล้วต่อไปนะคะใช้ Blow It สีขาวเอามาไฮไลท์ค่ะ นางไม่ค่อยวิงเนาะแต่ถ้าจะเอา Blow It เมื่อกี้มาแตะๆนิดนึงเป็นไฮไลท์อะเออพุ่งขึ้นเยอะ ว้าวสวยจังเลย ต่อไปนะคะแพรจะใช้ลิปสติกของ Baby Bright ค่ะทุกคนดูสิมันน่ารักมากแพรอะยืนเลือกอยู่ว่าเอาสีอะไรดีแต่ว่าเบอร์เนี้ยมันเป็นรูปแมวเมียวเขาก็จะเป็นเนื้อแบบ tint tint อย่างนี้นะคะวาววาวฉ่ำๆโอ้ยสีส้มน่ารักมากเลย มันจะกลิ่นหอมเลยทุกคนกลิ่นเหมือนแบบนมเปรี้ยวอ่ะ ต่อไปค่ะ ยังไม่จบเหลืออีกหนึ่ง สุดท้ายก็คือมันจะเป็นลิปกลอสนะคะของ Charmiss ค่ะ อันนี้คือมีขายในเซเว่นด้วยเซอร์ไพรส์เวอร์สีมันจะเป็นแบบว่าแดงเชอรี่เชอรี่นะคะ ก็คือเอามาผสมเลยแดงส้ม เพราะว่าในเซเว่นคือมีให้เลือกอยู่สีเดียว เสร็จแล้วจ้า มาแล้วค่ะ และนี่ก็คือ finish look ของแพรในลุคนี้นะคะ เป็นไงทุกคนแพรว่าโอ้โหลุคมันก็ดูออกมาแบบดูเต็มอยู่เด้อ คือเดี๋ยวนี้เซเว่นเข้าไปขนาดนี้แล้วเหรอคะ คือเครื่องสำอางครบจัดเต็มครบทั้งหน้าเลยเอาจริง ก็ถ้าเกิดใครกำลังมองหาแบบเครื่องสำอางราคาถูกหาซื้อง่าย ไปซื้อกันได้เลยที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็เอาลองมาแต่งตามแพรก็ได้ลุคนี้แต่แดง โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนจบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย